โห จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงามล่องลอยน้ำเป็นลำนาวาพร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวงรวมบวงสวงนาคีนาคาเดือนสิบสองน้ำนองเต็มฝั่งสอบความหวังกำลังวังชาเรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า โห แม่มูลชีเรือดีอีสานปิงกลาหารวังยมลังไหล นานบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทยไกลแสนไกลน้ำโค้งโยงมาแม่ตาปีเรือดีเรือชัยจากเมืองใต้เมืองเหนือนานาประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย เสียงกลองขยับชิงฉับถึงโมงพายเรือขยับฉับฉับถึงโมงเสียงพินตดตรงจากภาคอีสานจับแค้นมาเป่าเจ้าลอยมันมัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย บึดจำบึดจำบึดจำบึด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 
คู่ที่ไม่เป็นคู่ที่เก้าในรายการครับร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีขาวนั้นไอ้หนูเยาวชนตัวน้อยๆแต่ตอนนี้มันไม่น้อยเลยมันเป็นลูกตำรวจในค่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งจะอยู่ในร่องน้ำสีแดงเจอกับร้อยกยรสามสิบห้าเขาบอกว่าพายให้ถึงนะพายให้ถึงนะเที่ยวนี้หมาดีเหลือเกินเว้ยร้อยห้าไร่กัดไล่หมดไล่พี่ไล่ขยี้นะครับต่างคนต่างบต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปตามสายตาร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงได้เปรียบในก้าวที่ปานกลางในนามเยาวชนเยาวชนไอ้หนูลูกตำรวจขนาดลูกขายผมยังไม่พายยังพายได้ขนาดนี้เลยว่าแล้วเยาวชนเยาวชนพายแรงแต่หนีแล้วจ้า
เอาละเยาวชนนะเรียกว่าความสดแม่ความสดกับความเก๋าร้อยห้านี่เก๋านะลูกอื่นครับหนีได้ยังตามได้ยังสู้อยู่ร้อยห้ายังสู้อยู่รู้ว่าเยาวชนก็ถือว่าไอ้หนูน้อยไม่ธรรมดาร้อยห้ากัดฟันเหนียวเลยเว้ยร้อยห้าบุกแลกหมัดแลกหมัดลุยกองหน้ากองกลางสับร้อยห้าสับมาสับมาตามมาไม่แน่เว้ย
หันเว้ย ชนะเว้ย
ว่าแล้วเยาวชน
เออ
เข้า
เข้า
เส้นชัย
โอ้ต้องพายแบบนี้ครับตบมือให้ทั้งสองทีมหน่อยครับ